Good afternoon, students. How are you?
Once upon a time.
How are you? ขอเชิญเพื่อนๆชาวจันทร์ประดิษฐ์ร่วมส่งผลงานประกวด ทับจวดคลิปเต้น แม่ เพลง ABC ชักกระตุกของภาพยนตร์ I Fine Thank You Love You พ่อคุณครูบัญญัติ เริ่มปรากฏวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าห้าแปด ครับผม